กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะสอนทำแป้นพิมพ์เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ เป็นรูปอย่างนี้ เดี๋ยวจำชื่อ เนี่ยคุณไปโหลด คุณต้องไปโหลดไอแอปนี้มา อะไรไม่รู้ แอปอะไรไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยวผมค้นหาก่อน ผมลืมไป เขียนคำว่าแป้นพิมพ์ก็เจอแล้ว อ่ะ แบบนี้แหละผมเบื่อ นะ กดเข้ามาอันไหนก็ได้อะ มันกดเข้ามาข้างในแอปพลิเคชันนี้อะ <coughs> คุณกดเข้ามาปรับแต่งสกรีนอะ เข้ามา เฮ้ย ลบลบ คุณก็กดเข้าไปตรงไหน ตรงกล้องอะ พอกดเสร็จปุ๊บแล้วคุณก็เลือกภาพของคุณนะ แค่นี้อะ ผมขี้เกียจเปลี่ยนรูปภาพอะ <laughs> ขี้เกียจเอามาใส่ใหม่อีกรอบหนึ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โฆษณามาอีกแล้ว